สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่
คุณชัชดานาคน้อยและครอบครัวและก็คุณพี่ประโยชน์
ชะอำนะครับชะอำเรามาสักการะบูชาเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ
นะ ร่วมกันแจกขนมเบื้องยังอยู่ นะ
ที่นี่มีจัดงานนะครับแล้วก็มีอาหารเลี้ยงนะครับมีอาหารเลี้ยง
ขอบคุณคุณนิชาภาทิตินันนะครับโครงการเดอะริช นะบ้านเดี่ยวชะอำคันคลองบอกแขม นะเอาขนมจีนแกงไก่มาเลี้ยงแล้วก็
ที่นี่มีอาหารเลี้ยงนะครับมีอาหารเลี้ยงนะครับ
จองลอตเตอรี่ชุดละ200ไว้62ชุดเอาไว้แจกแม่ครัวแล้วก็กู้ภัย พรุ่งนี้จะเอาไอศครีม มาเลี้ยงตอนเย็น ขอบคุณคุณพี่นิชาภาทิตินัน
แล้วก็ใครที่จะมาทานข้าวมีนะครับ
นะ
แล้วก็มีงิ้ว9 วัน 9 คืนนะครับ งิ้วคณะแชร์ล่างเง็กเล่าชุนนะครับ
ของไหว้นะครับชุดละ99 บาทหลังจากท่านไหว้แล้วให้มารับขนมรับน้ำส้มกลับไปด้วย นะ
ชุดไหว้ด้วยนะครับชุดไหว้
เอาไปทาน สมควรแก่เวลาท่านลาได้เลยเอากู้ภัยช่วยเคลียร์ห
ใครที่จะมากินอะไรก็กินได้นะครับกินฟรีนะครับกินฟรี
น้าโต๊ะเจ้าพ่อหน่อย นะ ชุดละ
มีแกงส้มม
99นะช่วยเคีลียร์ออกมาเลยครับ
จับฉ่ายนะครับมีแกงส้มมีจับฉ่าย
เดี๋ยวใครมารับก็มารับได้เลย จะมีน้ำส้มจะมีน้ำจะมีขนม
แล้วก็มีของขายเยอะนะครับที่นี่มีขายของ
นะเราใส่ถุงไว้ให้ท่าน เอากลับไปบ้านได้เลย
เต็มไปหมดเลยนะครับขายของเต็ม
นะขออนุญาตลาแทนท่านนะไม่งั้นเดี๋ยวโต๊ะเต็ม
เนี่ยใครจะกินอะไรก็มากินได้นะครับ
ผลหมากรากไม้ก็ดีที่ท่านนำมาถวายพระดิน
มีของขายเยอะนะครับของขายเยอะ
นำมาถวายเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับสมควรแก่เวลาขอให้ท่านลากลับได้เลยนะครับถ้าท่านไม่ลานี่คนที่มาทีหลังไม่มีที่วาง
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
นะ ผมขออนุญาตลาชุดละ 99 บาทแทนเจ้าพ่อแทนเจ้าของนั่นแทนเจ้าของ
หยิบไปดิล้วงเลย
นะเจ้าของมารับขนม
นี่ครับ
มารับน้ำส้มมารับน้ำ
ใครจะกินอะไรก็กินได้นะครับกินได้นะครับมีของกินครับ
นะกลับไปทานที่บ้านได้เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
มีงิ้วคณะแชร์ล่างเง็กเล่าชุดนะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าฉันเปลี่ยน
9วัน 9 คืนนะครับคืนนี้คืนที่2 แล้วนะครับคืนนี้คืนที่2
ชุดละ 99 บาทไว้ ขออนุญาต
นะครับ
นำกลับนะนำกลับนะเอาไปทาน เอ้าครัวก็ยังเปิดอยู่ นะเปิดจนกว่าจะหมดนะท่านที่ทานแล้วครับกติกา
คนมาสักการะบูชากันเยอะนะครับ
ง่ายๆนะ ถ้วยจานชามช้อนแก้ว
มากันไหว้กันเยอะ
เอาไปไว้ด้านหลังเลยครับ
มีแปะกงเจ้าพ่อเขาใหญ่ปู่ฤาษีนะครับ
อะไรที่เป็นขยะก็ลงถังไป
แล้วก็
นะ
เจ้ารัวหมอ
ถ้วยจานช้อนเอาไปคืนด้านหลังเขาจะมีเจ้าหน้าที่ล้าง กินให้หมดนะเอาไปแล้วกินให้หมดข้าวตักเอง
เจ้าพ่อเขาใหญ่
เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนกินข้าวมากกินข้าวน้อย
มีแปะกงเจ้าที่
ตักเอาเองนะครับ ส่วนกับข้าวก็มาเอาไปแล้วกินให้หมดนะถ้วยเล็กๆเอง นะ กินเพื่อเป็นเคล็ดบางคนไม่ได้หิวหรอก กินเพื่อเป็นเคล็ด นะในถังน้ำที่มีแก้วน้ำแช่อยู่ล้วงไปลึกๆจะมีน้ำมะพร้าวอยู่ แจกฟรีครับฮู ท่านเกิดวันไหนท่านมาเลือกเอาไป แจกฟรี เอาไปแปะหน้าบ้านแต่ว่าอย่าเอาเนื้อเข้าบ้าน
โอเคนะครับโอเค